วิธีการเช็คนะครับ วิธีการเช็คยอดหรือโปรโมชั่นของซิมโทรศัพท์นะครับ เราก็กดไปที่นี่เลยครับ กดไปเลยครับ กดไปที่แล้วก็เช็คนะครับ ดอกจัน 935 แล้วก็สี่เหลี่ยมครับ แล้วก็โทรออกครับ นี่คือโทรออกนะครับ โทรออกครับ เราใช้ซิมไหนครับ เราเช็คซิมนี้เนาะ เราเช็คซิมนี้ครับ ซิม1ครับ หมายเลข แตะไปเลยครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อความออกมาเห็นไหมครับ เขาบอกว่ากรุณารอรายละเอียดโปรโมชั่นส่งผ่านไปทาง SMS ครับ ตกลงครับ ตกลงเนาะ แล้วเราก็ไปดูที่ SMS ดูดิครับ SMS อยู่ไหนครับ SMS อยู่นี่นะครับ True อยู่ไหน มาดู True ครับ นี่ครับ True นะครับ ข้อความใหม่เขาบอกว่าไงครับ นี่ครับ ข้อความเขาบอกว่าโปรโมชั่นของคุณเน็ตไม่อั้น 4 เมกนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นนาน 12 เดือน หลังจากนั้นโทรนาทีละ 1 บาท คิดตามจริงนะครับ ตัวนี้ก็คือหมายความว่าโปรของเราก็คือโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้น อันนี้นะครับ แล้วเราก็จะกดไปดูที่ อันนี้ผมกดดูเนาะ เช็คนะครับจำนวนการใช้งานนะฮะ จำนวนการใช้งาน หมดเมื่อไหร่นะครับ นี่ครับ เน็ตไม่ลด speed นะครับ เราก็กดไปที่นะครับ มันก็จะมีบอกว่าหมดเมื่อไหร่นะครับ 30 กันยายนเดือน 8 ปี 2512 ก็ยังไม่ถึงนะครับ นี่ถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะมีบอกนะครับ ของเรานาน 12 เดือนเนาะนะครับ วิธีการเช็คกลับไปนะครับ เช็คอันนี้ เดี๋ยวนะครับ ย้อนกลับไป ผมส่งไปที่ห้องนี้ห้องไลน์ดูนะครับ ห้องไลน์นี่นะครับ วิธีเช็คตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ากดอะไรนะเช็คยอดนะครับ เช็คยอดโบนัสก็คือ สี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยม 1 2 3 แล้วก็สี่เหลี่ยมครับ ลองดูนะครับ ลองเช็คดูครับ สี่เหลี่ยม 1 2 3 สี่เหลี่ยมครับ แล้วก็โทรออกครับ โทรออกครับว่าโปรเราได้เมื่อไหร่นะครับ ตกลงครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เขาบอกเห็นไหมครับ คุณมีโบนัสนะครับ ถึงวันที่ 1 9 กันยายน 65 นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกเลยนะครับ นี่คือวิธีการเช็คว่าเราหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ